สวัสดีจ้า Mem สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวลงรวม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ถึง สามสิบสี่จุดสามศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำโลกสัปดาห์นี้ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สองพันหกร้อยแปดจุดสองเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์สูงสุดที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นระหว่างรัสเซียยูเครนอิสราเอลและกลุ่มฮูตีและความกังวลสงครามการค้ารอบใหม่ ขณะที่ปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดให้ความสำคัญกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดรวมถึงนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐซึ่งจะส่งผลต่อแนวโน้มทิศทางราคาทองคำสัปดาห์หน้า สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นสัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามไม่มาก ประกอบด้วยนะคะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกประจำเดือนพฤศจิกายนยอดขายบ้านที่รอการปิดการขายประจำเดือนพฤศจิกายนดัชนีราคาบ้านใน ยี่สิบ รัฐประจำเดือนตุลาคมจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ประจำเดือนธันวาคมแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยแปด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยสอง ดอลลาร์และ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขาย สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขาย สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ Mem สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ